น้องก็อยากที่อยากกลับ
อันนี้แหละ หนูก็ขอเขาเลขที่บ้านแน่ จำบ่ได้แม่นบ่
แม่นค่ะ หนูบอกขอเลขที่บ้าน จำบ่ได้
บอกแต่ว่าบ้านยายหยังนะ
บ้านยายตึงบ่ ยายตึงนี่แหละ
แต่โตบอกผู้ชายชื่อหยัง
ชื่อบุ้ง
ชื่อบุ้ง
เมื่อวานนั่นก็ตีน้อง น้องก็โทรมาไห้ใส่หนู
ไห้อยู่บ่
ไห้ แล้วก็หนูบอกหมู่ไปเอา หมู่ไปเอา หมู่เอารถไปเอาแล้ว ขึ้นรถมาแล้วก็ขับรถปาดหน้าดึงน้องรถมาเลย
บ่
หนูก็บ่กล้าโทร บ่กล้าหยัง หนูก็จึงหนูก็ถามมา ก็น้องหนี แล้วก็สิมาหาอ้าย หาอ้าย หาความช่วยเหลือเอาน้อง
ว่ายายซอยเหลือเด้อ เดี๋ยวพี่กำลังคิดก่อนว่าในแนวทางกฎหมายของไทยเนี่ย อ้ายสิบุกเอาโตเลยได้บ่ ใจอ้ายนี่ อยาก คันฮู้ว่าอยู่ในบ้านอ้ายอยากเข้าไปเอาโตเลยนะ
หนูก็ว่าซั่น เพราะว่าน้องกันจักยังไง แต่พาสปอร์ตเพิ่นยึดไว้ แต่บ่ฮู้เพิ่นไปไว้